ช้อปปิ้งตลาดใหญ่
มาอีกแล้ว
อีกแล้วเท่าไหร่ครับแม่ค้าผืนนี้
อันนี้อยู่ที่สามพันคือถ้าราคานี้คุณต้องมาซื้อที่นี่นะคะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่สามพันสอง
สามพันสอง
ค่ะ
ขาดตัวต่อไม่ได้
อ่า
อย่าต่ออะไรนักหนา
อาจจะนิดหน่อย
เบอร์นี้เหมือนกันไหมฮะ
จ้านี่พวกนี้สีธรรมชาติยกหกตะโกค่ะ
อ๋อสีธรรมชาติหกตะกอ
จ้า
อย่าต่อต่อแล้วมีงอน
นะ มันแต่ราคาที่บอกนี้ก็ต้องมาซื้อที่นี่นะคะ
ราคานี้คือราคาหน้าร้านนี่ครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นน้ำไหลเป็นแม่ลายค่ะคือแม่ลายคือหมายถึงผสมผสานกันมันมีมันมีหลายลายอยู่ในผืนเดียวกันนะคะ
ลายน้ำไหลเหรอ เท่าไหร่ครับ อ่าเท่าไหร่
อันนี้อยู่ที่พันห้าค่ะ
พันห้าถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อ่า
โอ้ยเยอะแยะเลยสีธรรมชาติเนาะพวกนี้เนาะแพงหน่อย
ราคาก็ ถ้าอย่างนั้นก็คุยกันหลังไมค์
ใช่ โอ้สีธรรมชาติสวย อ้าวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อยไหมค้าอยู่ไหมน่ะ
ไหมก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
วันนี้เขาหยุดจ้ะ วันนี้เขาล้างตลาดก็เลย
โอ้ล้างตลาดเนาะโอ้ยกินอะไรทีเนี่ย
ส้มตำกินส้มตำค่ะ
เออ สวยสวยสวย งานไฮโซเนาะปกตะกอ ผมมีแต่มาที่สวยเลยวันนี้
ค่ะ
นี่สวยมาเลย สวยสวยเลยโอ้ย สีธรรมชาติ อืมอืมอืม อืมอืมอืม มาใครอยากได้ลายไหน วันนี้ไฮโซหน่อย
มีลายสวยๆ
สวยไฮโซ สีธรรมชาติ สีธรรมชาติ
พอรวดขยันเนาะ
โอ้ไม่ขยันไม่ได้ YouTube ชอบคนขยัน <laughs> ฟังไม่ได้หรอกขยันไม่งั้นแหละแม่เอ้ย มันว่างปีนี้ว่างต้องจัดให้หนัก ปีหน้าจะไม่รู้ทำอะไรก็หวานไป ใช่ไหมพี่
จ้ะ
อันนี้ก็ ชำนาญผู้ชำนาญการเรื่องผ้าไหม
ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่หรอกค่ะ
สวยไม่มาไม่มาเลยแม่ค้าหายกันหมดเลยเหลือเจ้าเดียว
เขา
ร้านนึงก็ไม่มา
หมดแล้วเขาพูดหมดแล้ว
ถอดใจแล้วเหรอ อยู่บ้านดีกว่ารอบนี้
ไม่คือก็ต้องกักตัวแล้วเนาะ
โดนกักตัวใช่ไหม
มันต้องรักมันต้องช่วยหยุดเชื้อหยุดเชื้อเพื่อชาติ
อ๋อ ไม่มาเลย
จ้ะ
มาก็ขายไม่ได้ก็จะมาทำไมเนาะ
จ้าจ้าจ้ามาก็เสียค่ารถเสีย
มาก็เสียค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่
ค่ะค่ะ
อยู่บ้านดีกว่าช้อปปิ้งออนไลน์อีกแล้วเจ๊บอก
เอามาใส่ ยูทูบ
สวยสวยสวย
ตามจัดการเองไป
ไปขายบรรยากาศแค่นี้แหละครับ
ค่ะ
นะครับ
ตลาดเงียบมากค่ะตลาดเงียบมากเลยค่ะ
เงียบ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 ครับ
ตรงนี้ตลาดเงียบมากเลย